ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆທຸกคน ตอนนี้ข้อยก็ยังอยู่ในถ้ำหลามเข้าหลามยังแล้วเรียบร้อยปุ๊บแล้วข้อยก็สิย้ายออกจากถ้ำนี้ทุกคน เพราะว่าถ้ำนี้ข้อดีก็คือมันมีน้ำไหลตลอดเลยนี่เสียงน้ำไหลตลอดเลย มันเป็นน้ำบ่อนะอันนี้น้ำบ่อได้มันไม่น้ำห้วยทุกคนเลยแล้วข้อเสียบ่มีอาหารกินทุกคนเลยข้อยต้องได้ย่างลงปู๊นแหละ เพื่อไปหาไล่มองแล้วก็ได้ปลามากก็จังเฮ็ดกินกินข้าวทุกคนเลยเตรียมเครื่องเตรียมของแล้วบัดนี้และพอเฮ็ดกินกินข้าวแล้วข้อยก็สิย่างต่อไปเรื่อยๆอ่ะเด้เข้ากับหลามไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยไปปุ๊บก็มีแต่หาไล่มองกินข้าวรถเมื่อคืนนี้นอนคักอยู่ทุกคนเลยหนึ่งก็คือลมมันก็จะมีแห้งไปเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในถ้ำเด้แล้วไฟก็ลุกมาแล้วก็ลุกมาใส่เบาใส่หยังก็จุเอามันก็อุ่นตลอดโอเคทุกคนไปเดินทางเอาเดี๋ยวเฮอเบิ่งมงน้ำไหลก่อนบางที่ผู้มาน้ำหลังแล้วไม่ทันได้เห็นบางทีมีท่านได้เขาเบิ่งผู้เขาเบิ่งแล้วก็บ่เป็นหยังนี่เป็นน้ำบ่อทุกคนเลยนะน้ำบ่อไหลตลอดเลยเพราะว่าช่วงหน้าฝนแห้งสิไหลแห้งกว่านี้ก็คิดว่าเด้นะนี่ก็ทำนี่ก็เลิกแท้ๆได้ทำนี่ก็ได้นะเป็นถ้ำของชาวบ้านที่มาหาอยู่หากินในช่วงหน้าฝนก็มีรู้จักว่าคนบ้านเริ่มมานะนะมีผ้าห่มพร้อมมีซิ้นพร้อมนะแสดงว่าผู้หญิงก็มานะนะ นี่ไฟเขาก็ ไม่ได้มอดดอกทุกคนเพราะมันไม่ได้ล่ามดอกนี่ ถ้ำนี่กว้างเลยทุกคนเลย กว้าง ค่อยว่า ประมาณเบิ่งลึกเข้าไปนี่ ประมาณสิบไปเมตร สิบห้าเมตรนะทุกคนเลย บัดนี้ความหนาก็สองสามเมตร บัดนี้ มันยาวไปพุ่นอีกโอ้ประมาณบางสิบห้าเมตรไปปลายพุ่นมันเป็นตีนผาทุกคนเลย มันมันมันเป็นอันตีนด่านนะปูนยาวไปพุ่นเลยนะ นี่อันนี้ก็ต้นจะแดงนี่ก็หากมันก็เฟ้ยลงมากก็งามงามเลยทุกคนเลย นะ นี่ ไปทุกคน ไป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  ว้าทุกคนเลย แถวๆนี้นะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งหมดแถวนี้นะ นี่ต้นนี้ก็ได้ ต้นไม้แอนนี่ มันเป็นภูอีกหน่วยหนึ่งทุกคนที่เขาอยู่นี่ได้ และทั้งทั้งหน้าข้อนี้ซ้ายมือนี่ และเป็นเป็น เป็นหุบเหวทุกคนเลย และพวกหมูป่าบ่ พวก สัตว์ต่างๆแม้นอยู่ในหุบเหวนี่นะ ทางลงทุกคนเลย อึ๊บ อ่าตัว ทางลงยากเติบเลยทุกคนเลย เพียงกลึกกุบกับนะ มันเป็นมันเป็นห้วยทุกคนเลยอยู่ทางลมนี่นะ มันเขาอยู่นี่เป็นเป็นผา มันเป็นทางลงผาว่าไงซะนี่ โอ้ต้นไม้ต้นนี้ทุกคนเลยนี่ ใหญ่เลยนี่ต้นไม้ต้นนี้ ว้าวโถ่ เป็นปีกมันคักเลยนี่ นี่ เราเจอแม่น้ำที่แบบว่า น่าจะมีป่าทุกคนเลย นี่ เป็นไซห้อง ที่บริใหญ่ทุกคนเลย นี่ป่าเครื่องประคองมานี่ก่อน โอเค โอ้ทุกคนเลย มองในมีป่าเลยทุกคนเลยนี่ ปลาซิวปลาซิวปลาซิว นี่ โอเคเดี๋ยวขอสิเสื้อมองมองนี่ทุกคนเลยเสื้อแล้วก็ไหลบ้างนะ นี่เริ่มทึกแล้วเริ่มทึกแล้ว นี่ นี่ ทึกแล้วนี่ นี่ทุกคนโอ้โห คักเลย นี่ตัวที่หนึ่ง เอาตัวที่สองทุกคนตัวที่สอง นี่ตัวที่สองนี่ โอเคเลยนี่ อ้าว วันนี้ ป่านะมันอยู่ในนี่ป่านะ เดี๋ยวค่อยสีไหลแต่พุ่นมาบัดนี้ ไหลแต่พุ่นมาให้ป่าพุ่นได้มา มานี่นี่ โอ้ยทุกคนเลย ไหลข้าวเดียว โอ้โห เฮ็ดจะกินหมดบัดนี้ <laughs> หลายแท้ <laughs> มีแต่ไปซิวต้อยบัดนี้โอ้ย ฮะ ผลปลอมที่เรียบร้อยทุกคนเลย นี่คือ พอดีแล้วเสาตรงทุกคนเลยนี่ โอเคเลยนี่ทุกคนเลย พอสิเอาอันยอดอันนี้นำมาแกงใส่ ยอดคอนแคน นี่เพิ่นพอดีนี่ สีหวานๆหน่อยนึงได้ เขาว่าประมาณบางห้าเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์นะที่มีน้ำตาลอยู่นี่ทุกคนเลย ค่อยสิเอายอดมัน แต่ว่าถ้าเอายอดมันปุ๊บแล้วบ่มีผลกระทบต่อต้นมันได้ทุกคนเลยมันแห้งป่งออกมาหลายนี่นี่นี่อันนี้คือหมากมัน หมากมันปีกายนี่นี่ นี่ถ้าเอาหักตึ๊บบัดนี้ปุ๊บเนาะ แล้วมันก็จะป่งแหนงออกมาอีกนี่ อันนี้นี่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาหน่อสารมาเสิร์ฟกันบัดนี้ นี่ทุกคน อันนี้คือต้นสารทุกคนนะนี่ นี่ เดี๋ยวค่อยสิเอาไป ใส่ หลามนะทุกคนนะ ที่เฮาฟันอ่ะบัดนี้ทุกคนเออมันยังสิโป่งใหม่เลย นี่ อ้าวใบบัดนี้ทุกคนเลย สารกับยอดกันแคดนี่แถวๆนี้หลายเลยทุกคนเลย มันไก่คน แล้วก็ มันนี่มีผู้เอา คันสิเว้าเลยก็ ผีบัวท้องคนบ่เที่ยว บัดที่ค่อยมาบ่นี้นะทุกคนนะ เงียบจิตเลยเด้ แค่นี้เลย ໃສ່ປາກ່ອນບັດນີ້ທຸກຄົນນະ ປາກໍຫຼາຍຫຼາຍ ຈະວ່າປາກໍໄດ້ <laughs> ວ່າຊິໃສ່ลิ้นๆ ตีเอาพ่อพอกินสิดอกถือหลายโพด ກ່ອນອື່ນສອບເກັດໃສ່ຄຣີມອອກກ່ອນ ແຕ່ບາງໂຕນີ້ແກມີໄส้ก็ได้ทุกคนนะ บางโตนี่ไข่ได้ ปลาอยู่ภูนี่ ปลาอยู่ป่านี่ไข่ ปกตินี่ยามเดือนหกปลาจะไข่ แต่อยู่ป่านี่ปลามันจะไข่ทุกยามเลย นี่ อันนี้นี่แม่นสารทุกคนนะ สารกับยอดคอนแคน ว่าสิมาหลามใส่กัน กับปลานี้ ตอนนี้นี่แก่โพดแก่ออก เอาพอดีพองาม เอา เอา เปลือกหรือว่าเอาอันนี้ เอาใบแค่นี้นะยัดเอาทุกคนเลยง่ายดี เอ้ นี่ เอาใส่นี่บัดนี้ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วทุกคนนะ นี่ ตัวนี้เฮ็ดไม่ถูกทุกคนเลย โอ้ ผ่าเอาเท่านั้นแล้วสิ ว้าว <laughs> คักเลย โอ้ หอม เรียบร้อย มาทุกคนกินข้าวกันมา โอ้ นี่ อืม อืม ข้าวหลาม อืมหิวข้าวทุกคนเนอะ อืม มันก็สอยนะ อืม มาบัดนี้ ยกแล้วบัดนี้ อืม มีแห้งยาว อืม อิ่มทุกคนบัดนี้ กลับเมื่อวันนี้ทุกคนเลย <laughs> ทุกคน ยางมานี่ไปเจอหน้าผาทุกคนเอ้ยนี่ขึ้นไม่ได้ทุกคนเลย นี่ เป็นหน้าผาแบบโอ้โหสูงสูงนะตัวนี้นะ ตัวนี้สูงประมาณสิบห้าเมตรทุกคน นี่ได้นี่ อ้าตัว นี่ เดี๋ยวค่อยชี้เลาะไปทุกคนนะนี่ อ้าโธ่ เอา เลาะไปเลาะไป ອັນນີ້ເປັນຮ່ອງຮອຍໝູປ່າທຸກຄົນນະ ທີ່ມັນມັນມາໃນຊ່ວງເດືອນນັ້ນທີ່ແລ້ວນີ້ນະ ມີແຕ່ຮອຍມັນທັງໝົດເລີຍ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ທຸກຄົນເອີຍ ອ້າໂທ້ ໂອ້ ໂอ้นะทุกคนเลย ถ้าว่าฝนตกในช่วงหน้าฝนทุกคนนะ เพราะว่ามันอาจจะน้ำอาจจะกลายไปพุ่นนะทุกคนนะแล้วตกลงหัน ว้าวทุกอลังการนี่นี่สิ แต่ช่วงนี้มันมีน้ำแล้วทุกคนนะ น้ำแห้ง เดี๋ยวเขาสิคอยไป อืม เราต้องระวัง นี่ อ๋อเป็นเป็น ขั้นจีวแรกอะน้ำมันกลายพุ่นปุ๊บแล้วมันเป็นเงื้อมหินนะคุณนะ เงื้อมหินน้ำก็ตกลงพุ่นเลย พุ่นพุ่นเลย พุ่นนะ นี่มีแต่เสียงรถคุณเลย นะ อันนี้ก็คือยางนี่ทุกคนนะนั่นนี่ งามเลย ถ้าช่วงหน้าฝนนะ อันนี้มันงามงามนะอันนี้มันตายแล้ว นี่ มันเป็นดอกดอกไม้ ไป โอ้โห ลึกเลยนี่ทุกคนนะ โอ้ อาจจะเป็นนายพรานก็จะมาหาอยู่หากินในช่วง ช่วงหน้าฝนทุกคนเลย อืม โอ้โห อึบ อึบ อ่าโถ ฮึบ จักมีไปเลยพยานป้อโถ มีหยังอยู่นี่นี่ หยังอะไร โอ้บ่มีหยังทุกคนเลย ไป ป้าโถ ถ้าว่าช่วงหน้าฝนนี่อยากมาหมองนี้อีก คือสีงาม ไป หาทุกคนเลย เดี๋ยวหาวิธีขึ้นไปก่อนทุกคนเลย เมื่อยางเลย อ่ะ อ่ะทุกคนเลย วิดีโอหน้าจะพบกันไหม เดี๋ยวค่อยย่างไปเลยก่อน บ๊ายบายทุกคน